สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ออกกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม การเติมเงินนะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ แอปนี้สามารถเติมเงินผ่าน True Money Wallet ได้แล้วนะครับ เป็นการอัปเดตใหม่นะครับ สามารถเติมผ่าน True Wallet ได้แล้วนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้นะครับเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกจำนวนเงินเลยครับ สามารถเติมได้เลยครับ นี่ครับ การเติมเงิน ที่เข้ามาใหม่นะครับ ผ่าน True Money Wallet นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มา บรรยายแค่นี้นะครับ ว่าแอปนี้สามารถเติมเงินผ่าน True Money Wallet ได้แล้วนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ สวัสดีครับ